รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับพี่น้อง
ครับผมขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่รายการแสงประทีปมีคำตอบกับผมอาจารย์พร้อมทีมงานของเราในวันนี้นะครับวันนี้เรามาในหัวข้อคำถามที่ว่า วันอีสเตอร์คือวันอะไร มีความสำคัญอย่างไรใช่วันที่เราต้องหาไข่หรือเปล่าวันนี้เรามาหาคำตอบด้วยกันนะครับ
ครับพี่น้องครับก็เมื่อวันที่ 17 เดือนเมษายนที่ผ่านไปนี้นะครับแต่ละคริสตจักรก็มีการเฉลิมฉลองนะครับการเป็นขึ้นมาจากความตายขององค์พระเยซูคริสต์เราขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าไม่ได้ทรงสร้างมนุษย์ขึ้นมาให้สิ้นสุดตรงที่หลุมฝังศพแต่หลังความตายพระองค์ทรงจัดเตรียมที่อยู่ให้แก่บรรดาผู้ที่เชื่อวางใจในพระองค์เราขอบคุณพระเจ้ามากนะครับพี่น้องหลายคนก็อาจจะไม่เข้าใจว่า วันอีสเตอร์มันเป็นวันอะไรทำไมต้องมีพี่น้องคริสเตียนทำไมต้องเฉลิมฉลองกันทุกโบสถ์มันเป็นวันอะไรสำคัญอย่างไรกับชีวิตของเขามากหรือนะครับพี่น้อง วันนี้ก็จะเปิดเผยให้เราได้ทราบว่า วันอีสเตอร์เป็นวันอะไรนะครับ วันสำคัญ ของคริสเตียนมีอยู่2วันใหญ่ๆพี่น้องนั่นก็คือวันคริสต์มาสและวันอีสเตอร์วันคริสต์มาสเป็นวันที่องค์พระเยซูคริสต์เจ้าได้เสด็จมาบังเกิดในโลกในสภาพของเนื้อหนังของมนุษย์และวันอีสเตอร์เป็นวันสำคัญของคริสเตียนเพราะเป็นวันที่พระเยซูคริสต์เจ้าทรงเป็นขึ้นมาจากความตายพระองค์ทรงกลับเป็นผู้มีชีวิตอีกหลัง จากที่ตายไปแล้ว3วันนะครับความตายไม่สามารถเหนี่ยวรั้งพระองค์ไว้ได้ความตายไม่สามารถมีชัยชนะเหนือพระองค์พระเยซูคริสต์ได้พูดก่อนหน้าที่พระองค์จะทรง ถูกตรึง และสิ้นพระชนม์ที่บนไม้กางเขนพระองค์พูดไว้ถึง3ครั้งกับบรรดาเหล่าสาวกว่าจำเป็นที่เราจะต้องไปกรุงเยรูซาเล็มและไปครั้งนี้เราจะถูกพวกมหาปโรหิตพวกธรรมาจารย์ทั้งหลายจับและทนทุกข์ทรมานและที่สุดต้องสิ้นพระชนม์ที่บนไม้กางเขนและจะต้องถูกฝังไว้ในอุโมงค์และเป็นขึ้นมาในวันที่3พระองค์ทรงทราบล่วงหน้าทุกสิ่งทุกอย่างหมดพี่น้องครับดังนั้นมีความสำคัญอย่างไร การเป็นขึ้นมาจากความตายของพระเยซูคริสต์การเป็นขึ้นมาจากความตายของพระเยซูคริสต์มีความหมายและความสำคัญมากมีคนมากมายพี่น้องอาจสอนเรื่องปรัชญาความคิดต่างๆได้แต่ว่าไม่มีใครสามารถที่จะมาถึงจุดช่วยให้เราได้รับการไถ่บาปได้อย่างสมบูรณ์นะครับแต่บาปก็เป็นบาปไม่แก้ ด้วยทำตัวเป็นคนดีมีแต่พระเจ้าเท่านั้นที่ยกบาปได้อย่างสมบูรณ์การเป็นขึ้นมาจากความตายของพระเยซูคริสต์เป็นสัญลักษณ์และบ่งชี้ชัยชนะของพระเยซูคริสต์ที่มีต่อความบาปและความตายเกิดขึ้นในชีวิตของเราได้อย่างแน่นอนในพระธรรม1โครินธ์นะครับบทที่15ข้อ 55 ถึง 58 นะครับในที่นี้ได้กล่าวว่าโอ้มัจจุราชเอ๋ยชัยชนะของเจ้าอยู่ที่ไหนโอ้มัจจุราชเหล็กในของเจ้าอยู่ที่ไหนเหล็กในของความตายคือบาปและฤทธิ์ของบาปคือธรรมบัญญัติสาธุการแด่พระเจ้าผู้ทรงประทานชัยชนะแก่เราทั้งหลายโดยพระเยซูคริสต์เจ้าของเราเหตุฉะนั้นพี่น้องที่รักของข้าพเจ้าท่านจงตั้งมั่นอยู่อย่าหวั่นไหวจงปฏิบัติงานขององค์พระผู้เป็นเจ้าให้บริบูรณ์ทุกเวลาท่านทั้งหลายพึงรู้ว่าโดยองค์พระผู้เป็นเจ้าการของท่านจะไร้ประโยชน์ก็หาไม่ได้และอาจารย์เปาโลก็ยังพูดว่าถ้าการเป็นขึ้นมาจากความตายไม่มีพี่น้องคริสเตียนก็ยังตกอยู่ในความบาปและน่าสมเพชและน่าสังเวชมากที่สุดนะครับตรงนี้พี่น้องดังนั้นการเป็นขึ้นมาจากความตายของพระเยซูคริสต์เป็นชัยชนะเหนือความบาปเหนือความตายนะครับและพระองค์ทรงเป็นผลแรกของการที่เราจะพูดอย่างไงให้เข้าใจง่ายคือเป็นตัวอย่างเป็นหนังตัวอย่างว่านี่แหละตัวอย่างที่เป็นขึ้นมาจากความตายและวันหนึ่งบรรดาผู้ที่เชื่อวางใจในพระองค์นั้นพระวจนะคำของพระเจ้าบอกว่าเขาจะเป็นขึ้นมาจากความตายนะครับเราเชื่ออย่างนั้นพี่น้องในวันที่พระองค์เจ้าทรงเสด็จมาเราเชื่ออย่างนั้นการที่พระองค์ทรงถูกตรึงบนไม้กางเขนว่าบาปนั้นได้ถูกตรึงไว้กับพระองค์และพระองค์ทรงรับไว้หมดสิ้นแล้วและการฟื้นขึ้นมาจากความตายเป็นการเอาชนะเหล็กในตัวสุดท้ายของความบาปนะครับและความตายที่มันทิ่มแทงในชีวิตมนุษย์ถ้าเราเชื่อในพระเยซูคริสต์เราจะมีชีวิตนิรันดร์เหมือนกับพระองค์ และมีชัยชนะพี่น้องการที่เราฉลองอีสเตอร์นั้นเราฉลองในการที่เรานั้นมีชัยชนะต่อความตายและความบาปโดยพระเยซูคริสต์เป็นจุดเป้าหมายโดยเราเป็นผู้มีชัยชนะเป็น ผู้ที่นำเราในเรื่องนี้นะครับฉะนั้นพี่น้องเรามีอะไรบางอย่างที่เราอยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิตพี่น้องครับพระเยซูคริสต์ชนะบาปได้พระองค์ทรงมีชัยชนะบาปชนะความตายและเราก็ชนะในสิ่งเหล่านี้ได้บาปของเราจะไม่สามารถทำได้ด้วยตนเองแต่เราต้องพึ่งในกำลังของพระเยซูคริสต์น้องเราไม่สามารถเอาชนะบาปของเราด้วย ตนเองได้เราต้องพึ่งในพระเยซูคริสต์ขอบคุณพระเจ้าน้องตรงนี้หวังว่าพี่น้องคงจะเข้าใจว่าวันอีสเตอร์เป็นวันอะไร คือเป็นวันที่เฉลิมฉลองการเป็นขึ้นมาจากความตายของพระเยซูคริสต์การเป็นขึ้นมาจากความตายของพระเยซูคริสต์ทำให้ ชีวิตของบรรดาผู้ที่เชื่อในพระองค์นั้นได้รับชัยชนะ เหนือความบาปเหนือความตายด้วยกับพระองค์นะครับดังนั้นเราจึงมีการเฉลิมฉลองและขอบคุณพระเจ้าเป็นอย่างยิ่งที่พระองค์ทำให้เราสามารถเอาชนะเหล็กในของความบาปได้ก็คือความตายนั้นโดยทางการเป็นขึ้นมาจากความตายของพระเยซูคริสต์ในวันนั้นพี่น้องเราขอบคุณพระเจ้านะครับดังนั้นอยากหนุนใจพี่น้องทุกท่านว่า ถ้าท่านอยากมีชัยชนะเหนือความบาปและความตายขอท่านที่จะเชื่อวางใจในพระเจ้าและพึ่งในพระคุณของพระองค์ บาปของเรา ไม่สามารถแก้ไขด้วยการประพฤติปฏิบัติตนเป็นคนดีได้หรือด้วยกำลังของเราได้แต่ต้องพึ่งพระเจ้าพี่น้องพระองค์ทรงตายแทนเราแล้วที่บนไม้กางเขนและพระองค์ทรงเป็นขึ้นมาจากความตายและมีชัยชนะและพระองค์จะประทานชัยชนะนั้น แก่ทุกคนที่เชื่อวางใจและพึ่งในพระคุณของพระเจ้า
ครับพี่น้องมีพระคัมภีร์นะครับได้กล่าวว่าค่าจ้างของความบาปคือความตาย
ความบาปคือความตาย
แต่ของประทานจากพระเจ้าคือ
คือชีวิตนิรันดร์
ชีวิตนิรันดร์ในพระเยซูคริสต์นะครับพี่น้อง วันนี้นะครับหากพี่น้องของท่านต้องการที่ต้อนรับพระเยซูคริสต์เป็นพระผู้ช่วยให้รอดนะครับพี่น้องก็จะได้รอดพ้นจากความผิดบาป และในวันสุดท้ายนะครับ พี่น้องจะมีชีวิตขึ้นมาอีกครั้ง เหมือนที่พระเยซูคริสต์พระองค์ทรงเป็นตัวอย่างให้เรานะครับซึ่งพระคัมภีร์พระวจนะของพระเจ้านี้บันทึกไว้ชัดเจนนะครับพี่น้องเป็นไงบ้างล่ะครับ พี่น้องทราบแล้วว่าวันอีสเตอร์นั้นคือวันอะไรและมีความสำคัญอย่างไรใช่ไหมครับพี่น้อง หวังใจเป็นอย่างยิ่งว่าในคลิปนี้จะเป็นประโยชน์และสามารถท้าชวนให้พี่น้องนั้นต้อนรับพระเยซูคริสต์เจ้าเข้ามาเป็นพระผู้ช่วยให้รอดของเรานะครับพี่น้องครับสำหรับวันนี้เวลาของเราใกล้หมดแล้วนะครับอยากจะหนุนใจนะครับพี่น้องนะครับให้เราใช้ชีวิตของเรานะครับในเวลานี้ในช่วงที่เรามีชีวิตอยู่นี้นะครับเพื่อประกาศแบ่งปันความรอดของพระเจ้าออกไปไปยังครอบครัวของเราพ่อแม่หรือเครือญาติหรือเพื่อนๆของเรากลุ่มในสังคมของเราที่ยังไม่รู้จักกับพระเจ้า ให้เขาได้มีโอกาส ต้อนรับพระเยซูให้เขาได้มีโอกาสรู้จักพระเจ้านะครับและเขาจะรอดได้ทั้งครอบครัวนะครับพี่น้องหวังใจเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้รับพระพรซึ่งกันและกันนะครับสำหรับวันนี้แสงประทีปมีคำตอบหมดเวลาแล้วนะครับขอลาจากท่านผู้ชมไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรโปรดติดตามรับชมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอพระเจ้าอวยพรครับสวัสดีครับ
ครับผม